สวัสดีครับ มีรถ มาฝากขายเพิ่ม1คันนะครับ ให้ดูรอบคันก่อนนะครับคันนี้ คันนี้เป็นตัว Keeway Blackster นะครับ ไม่รู้ว่า เคยได้ยินหรือเปล่า คนใช้กันไม่ค่อยเยอะนะครับ เรียกว่า Keeway Blackster 250 cc เป็นตัวสูบ V ครับ คนใช้ไม่เยอะนะครับรุ่นนี้ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ แต่ก็สวยอยู่ คันนี้เจ้าของเดิมเขาคัสตอมมาหมดแล้ว ลองมาดูทีละจุดนะครับ ตุ๊กตาแฮนด์ก็อันนี้น่าจะใส่ของแฟนทอมมา แฮนด์ ปกติจะเป็นแฮนด์นิ้วรุ่นนี้ แต่ว่าเขาแปลงเป็นแฮนด์หุ่นมาแล้ว ปั๊มเบรก ประกับไฟเลี้ยวซ้ายขวา อันนี้แปลงมาหมดแล้วนะครับ ใส่ของรถเล็กได้เลย ไม่ใช่สิ ใส่ของรถที่เป็นแฮนด์หุ่นทั่วไปได้ ใส่โม่งครับ ไฟหน้าดวงเล็ก ไฟเลี้ยวแต่ง แทบจะไม่เหลือเขาโครงเดิมของมันเลยนะครับ บังโคลนเล็ก ล้อหน้าหลังก็เปลี่ยนมาใหม่ เป็นของรถ บิ๊กไบค์นะครับ ยางสายยางฮาร์เลย์มา แต่ก็ควรเปลี่ยนนะครับ สภาพมัน แค่ขี่ไปซื้อตลาดก็ซื้อกับข้าวที่ตลาดก็พอ มันค่อนข้างแข็งละ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสก็ ขี่เล่นได้นะครับ ถังทำทรงสปอร์เตอร์ ท่อคู่เป็นท่อสแตนเลส คันนี้พิเศษตรงที่ว่าตอนที่เอามาเนี่ยมันมีปัญหาระบบไฟนะครับ มันสตาร์ทติดยากขี่ไปก็วอด ซ่อมแล้วก็ไม่หายนะครับเป็นหัวฉีดแล้วก็ไม่หายก็เลยบอก เจ้าของรถว่า ให้แปลงเป็นคาบูซะเลยจะได้ง่ายเพราะว่า ระบบไฟมันเยอะมีเซ็นเซอร์เยอะประมาณ 4-5 ตัว ไม่รู้ว่าตัวไหนที่เสียบ้าง ถ้าไล่เปลี่ยนเนี่ยมันจะบานปลาย นะครับก็เลยใส่คาบูตัวนี้มานะครับ เป็นคาบูเอนโตร ก็โอเคนะ เวลาแก้ปัญหามันจะง่ายครับ นี่เบาะ บางคนหลังเบาะ แปลงหมดแล้ว ล้อหลังเป็นขอบ18ล้อหลังใหญ่ๆหน่อย ไฟท้ายกับไฟเลี้ยวนะครับก็เปลี่ยนมาแล้วบางคนเป็นบางคนแต่ง โซ่สเตอร์ยังโอเคนะครับ ค่อนข้างเยอะสเตอร์ยังหนาอยู่ นะครับสเตอร์ยังหนาอยู่ ตอนนี้เขาปรับ ย้ายจุดยึดหูโช้คใหม่จากตรงนี้มาเป็นตรงนี้ เพื่อให้รถมันเตี้ยลงนะครับ แต่ใครชอบสูงๆก็ปรับเนี่ยแค่ย้ายตรงนี้มาตรงนี้ใหม่ก็สูงแล้วเพราะตอนนี้บางคนมันจะเตี้ยหน่อยเห็นไหมครับ บางคนมันอมยางเยอะ ไม่ยาก คันนี้ก็ไม่ได้ล้างนะครับให้ลูกค้าเขาไปล้างเอง หัวเทียนใส่หัวเทียนแต่งมานะครับ ฝาครอบมัน ฝาครอบฝาวาล์วหายไปข้างหนึ่งจริงๆจะมีแบบนี้ แต่หายไปข้างหนึ่ง คอดีดนี่เปลี่ยนใหม่นะครับ ตรงนี้ครับแทนก๊อกเดิม นี้ เพราะว่าถ้าเป็นของมันเองตรงรุ่นเนี่ยแพงมากแล้วก็หายากด้วย ถ้าแปลงอย่างเงี้ยจบเลยครับต่อไปเวลามีปัญหาอะไรก็ หาซื้อทั่วไปได้ พักเท้าก็ทำเป็นทรงสนับมือมา โอเค หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ คือโดยรวมถ้าดูภาพรวมก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้เนี้ยบมากแต่ภาพรวมมันโอเคความเท่ใช้ได้ แต่ถ้าใครอยากได้เนี้ยบๆหน่อยก็ไปเก็บรายละเอียดเอานะครับอย่างเช่นพวกสีหลักๆก็จะเป็นพวกสีครับ สีเฟรมอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับ ไปขัดแล้วพ่นเอาฝาข้างพวกนี้ก็ ใช้สีกันความร้อนนะครับสีดำด้าน เอากระดาษทรายเบอร์พันรูปก่อนรูปน้ำขัดให้เรียบก่อนแล้วก็ค่อยพ่นสีกันความร้อนสีดำด้านนะครับพ่นทับได้เลย มันจะเรียบสวยกว่านี้แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ใช้ความอดทนหน่อย พวกนี้ ใครมีเวลาก็จัดการเองได้ครับเนี่ยครับ เฟรมที่เป็นสนิมต่างๆอย่างเงี้ย เอากระดาษทรายเบอร์หยาบหน่อยเบอร์100เบอร์200ก็ได้ขัดให้มันผิวมันเรียบแล้วก็ค่อยพ่นทับเอา มันก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่นี่เขาไม่ได้สั่งให้ทำไว้ก็เลยไม่ได้ทำให้ <coughs> โอเคลองมาฟังเสียงดูนะครับ คันนี้ไม่มีไฟสถานะบอกนะครับ ทางผมก็เลย ซ่อมให้ไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวไหนที่มันเสีย ไม่มีไฟสถานะบอก เลยจะเป็นต้องทำเป็นคาบูแทน สตาร์ทง่ายนะครับ เครื่องเย็นอยู่ เครื่องดีนะครับ ลองฟังเสียงดูนะครับ นะครับเสียงเงียบดี น้ำมันมีซึมบ้างเล็กน้อยนะครับอย่างตรงนี้นะครับ เปลี่ยนโอริงตัวเดียว แต่ที่เครื่องตัวอื่นก็เท่าที่ดูก็ยังไม่เห็นนะครับ โอเคเครื่องดีครับ นะครับเห็นไหมครับแห้งดีนะครับ เครื่องเย็นเครื่องเย็นน้ำมันน้อยด้วย ถังนี่ใสเลยนะครับยังไม่มีสนิม โอ้โหน้ำมันหมดเกลี้ยงเลย โอเคครับเครื่องดีครับไม่ต้องห่วง ทางช่างผมเช็คให้เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันหน่อย ลองขี่ดูแล้ว พอได้ นี่มาดูระบบไฟนะครับ โอเคครับ ราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวผม แจ้งในรายละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะว่าคุยกับเจ้าของรถก่อน น่าจะประมาณ 40,000 ต้นๆนะครับ ขอคุยกับเจ้าของรถก่อนว่าเขาจะให้ขายเท่าไหร่ แล้วก็ค่อยนัดเจอกันอีกทีหนึ่ง ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ